ตอนนี้สกู๊ปต่อไปเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของวงการเพลงครับ แต่ว่ากลับมาที่วงการเพลงไทยบ้าง ถ้าพูดถึงนักร้องเนี่ยนะฮะอันดับหนึ่งก็คงจะไม่พ้นพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ใช่ไหมล่ะครับที่เป็นศิลปินในใจของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตไปหรือเปล่านะฮะว่ามันมีนักร้องท่านไหนบ้างนะ ที่แต่งเองแล้วก็ร้องเองบ้าง วันนี้ True Insider ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแล้วครับ เชิญขยายพร้อม ๆ กันเลยครับว่ามีใครบ้าง
ถ้าจะพูดถึงนักร้องในบ้านเราปัจจุบันก็นับแทบไม่ทันค่ะจำแทบไม่หมดแล้ว เพราะว่ามีออกมาให้เราได้เห็นผลงานกันอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าจะพูดถึงนักร้องที่แต่งเพลงเองก็คงจะมีอยู่ไม่กี่คนค่ะ เอาที่เห็นชัดๆ ใครๆก็ต่างซูฮกในความเก่งกาจของเขา ก็คงไม่พ้นเจ้าพ่อฮิปฮอปหนึ่งเดียวของไทยคนนี้โจอี้บอย แรปเปอร์ชาวไทยที่ได้รับการยอมรับในฝีมือการร้องการแต่งเพลงอย่างมาก ซึ่งผลงานการแจ้งเกิดของเขาก็คือเพลงเอโพด และเพลงรักเธอไม่มีหมด หลังจากนั้นเราก็เห็นผลงานของเขาอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยความที่เพลงของโจอี้บอยเป็นเพลงที่มีสไตล์ จังหวะสนุกสนานเฉพาะตัว เป็นเพลงฮิปฮอปที่ผสมผสานความเป็นตะวันออก และความเป็นไทยเข้าด้วยกันทำให้เขาถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อฮิปฮอปหนึ่งเดียวของประเทศไทย และนอกจากเขาจะแต่งเพลงให้ตัวเองร้องจนโด่งดังมาแล้วมากมาย เขายังมีดีกรีแต่งเพลงให้นักร้องคนอื่น จนเพลงดังระเบิด อย่างซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยพี่เบิร์ดธงชัย ในเพลงโอละหนอ My Love และเพลง Too Much So Much Very Much
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว
ปัจจุบันโจอี้บอยได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในโค้ชของรายการ The Voice Thailand คอยเฟ้นหานักร้องหน้าใหม่เข้ามาประดับวงการค่ะ
แรกๆก็ดูงันงันพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
สวัสดีครับ
และก็มาถึงนักร้องนักแต่งเพลงอีกหนึ่งคนที่ยุคนี้ต้องยกให้เขาเลย สแตมอภิวัตรนักร้องนักแต่งเพลงที่มักหยิบเอาสิ่งของรอบตัวมาแต่งเป็นเพลง อย่างเพลงโอมจงเงย
จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
ที่มีเนื้อหาหยิกแกมหยอกสังคม พูดถึงสังคมปัจจุบันที่ต่างคนต่างก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์ ไม่เงยหน้ามาพูดคุยกัน และเพลงแอนิเมชัน
กำลังเช้าก ลังเสื่อมกำลัง
ที่ได้ไอเดียมาจากแนวคิดทางพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน
ลงไปอยู่ทุกๆวัน
และเพลงครั้งสุดท้ายที่แต่งมาจากชีวิตจริงของตัวเขาเองและเรื่องราวของการพลัดพรากระหว่างตัวสแตมกับคุณพ่อของเขาที่รู้ว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เจอกันประโยคสุดท้ายที่เขาอยากกล่าวคงมากมายกว่าคำว่าทักทาย
รู้ ความรู้สึกที่ควรจะอยู่ในประโยคสุดท้าย
และอีกหนึ่งเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงมหาฮิตของสแตมนั่นก็คือเพลงความคิดที่กวาดรางวัลมามากมายถึง สิบเจ็ด รางวัลแทบจะทุกเวทีในประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา
อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของสแตมนั่นก็คือความเกรียนทำให้เขาได้รับฉายานักร้องเกรียนตัวพ่อเนื่องจากตัวเขาชอบแปลงเนื้อเพลงในทำนองเพลงความคิดให้มีเนื้อหาแซวคนนู้นคนนี้และสิ่งนี้เองค่ะที่หลายคนหลงเสน่ห์ความเกรียนของเขาโดยไม่รู้ตัว
เพลงนี้ของผมเอาไว้ ฝากให้พวกคุณติดตาม
และด้วยความที่เขาเป็นนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงได้ถึงอารมณ์เขาจึงมักมีเพื่อนๆเข้ามาขอร้องให้แต่งเพลงที่มาจากชีวิตจริงอย่างเพลงลืมไปก่อนของบูดาเบสที่ช่วงนั้นอุ๋ยนักร้องนำของวงถูกสาวหมวยอินเตอร์คริสหอวังบอกเลิกทั้งๆที่รักกันมาตั้งสี่ปี
คือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืม
สุดท้ายหนุ่มอุ๋ยก็ต้องเจ็บจนร้องออกมาเป็นเพลงนี้ละค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะสแตมยังกวาดเรียบเรื่องการแต่งเพลงให้กับโฆษณาภาพยนตร์และละครอีกมากมายถือได้ว่าเป็นยุคของเขาจริงๆค่ะ
เชื่อว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ รับประกันนะครับว่ารายการ True Insider จะรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมอีกอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแวะพักสักครู่ครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับ และเตาะเอ๋ยจะพาเราไปชมบรรยากาศการเตรียมซ้อมคอนเสิร์ต Master of Voice สักครู่เดียวกับ True Insider ครับ